เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดีตังหลายทุกท่าน ปิ๊กมาอยู่ตวยกั๋นแถมช่วงสุดท้าย ท่านก่ำลังฮับฟังรายก๋านสาระธรรมยามค่ำ รายก๋านสาระธรรมยามค่ำ ดำเนินรายก๋านโดยอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาอยู่กับศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกาเป๋นต้นมา จัดอยู่สองช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกก็ประมาณ 18 นาฬิกา 10 นาที จ๋นเถิงเวลา 19 นาฬิกา หรือว่า 1 ทุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 ทุ่ม เถิงทุ่มเกิ่ง 30 นาทีก็ ตางสถานีก็จะตัดเข้าข่าว ตี้ขึ้นสีขาวนี่ก็จะเป๋นสวดมนต์ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็สวดแผ่เมตตาใหญ่ ต๋อนนี้เวลา 19 นาฬิกา 32 นาที อยู่ตวยกั๋นแถมช่วงสุดท้าย ต่อเนื่องเลย ศรัทธาญาติโยม เรื่องราวก่ำลังม่วน โตทยพราหมณ์ เท้าความเหียหน้อยเนาะ ญาติโยม โตทยพราหมณ์นี่เป๋นผู้ตี้มีความตระหนี่ถี่เหนียว ความตระหนี่ถี่เหนียวก็คือขี้จิ๊ บ่ทำบุญหื้อตาน เมื่อหมดอายุขัย ต๋ายจากโลกมนุษย์ ก็ไปสู่โลกของเดรัจฉาน ต๋ายไปเกิดเป๋นสุนัข อยู่ในต๊องสุนัขปู้น ญาติโยมตังหลาย แล้วก็มาอยู่ในบ้านตั๋วเก่า คนใจ๊อุ้มไปนอนตี้นอนดีๆ ก็บ่ยอมนะ ไปนอนตี้นอนตี้มันสกปรก พระพุทธเจ้าเปิ้นไปโผดเหรอ ไปโผด พระองค์เสด็จไปโผด โตทยพราหมณ์ก็เห่านะ เห่า พระพุทธเจ้าว่า โห โตทยพราหมณ์ ยังบ่ฮู้เตื้อกาว่าตั๋วเก่าเป๋นสุนัข อดีตต้านตระหนี่นี่ ถ้าต๋ายจากเดรัจฉานนี่แล้วจะไปตกมนรกเน่อ คอตกเลยญาติโยม อันนี้เท้าความหื้อฟังตะกี้ จังหวะดีนะ สุภาพมานพซึ่งเป๋นลูกเข้ามาในบ้าน ผ่อหาหมาตี้ตั๋วเก่าเลี้ยงบ่ปะ โห มีไหนเหีย ตี้นอนดีงามกู้เตื้อนี่ เฮาเอานอนนี่นี่ บ่าเดี่ยวมีไหนนะ ไปนอนตี้ไหน โอ้ ศรัทธาญาติโยมก็บ่ปะ เตียวเซาะหา ปรากฏว่าไปหันใส่หมานอนตี้ก๋องขี้เถ้าเต๋าไฟ ก็เลยถามหมู่คนใจ๊ว่า ใผเอาหมาของเฮามานอนตี้นี่เล่า น่ะ คนใจ๊ก็ว่า มีใผเอาไปอะ เจ้านาย ก็บ่มีใผอุ้มไป มันลงมานอนคนเดียวมันครับ นี่เนาะ แล้วก็คนใจ๊ตังหลายก็เล่าเรื่องว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นมา แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสอู้กับหมา ว่าหมาตั๋วนี้คือโตทยพราหมณ์ เป๋นป้อของต้านสุภาพมานพนั่นเอง แล้วเมื่อใจ๊จาติของเดรัจฉานนี่บ่กี่วัน ถ้าต๋ายแล้วจะไปตกมนรกไปหรอ สุภาพมานพฟังแล้วก็โขด ญาติโยม ฮะ หาว่าอันหมานี่เป๋นป้อเฮากา ใผเป๋นคนว่า พระพุทธเจ้าเป๋นคนว่า เห็นบ่ พุทธเจ้ามีไหน ก็มีวัดปู้นนะกาเนี่ย มีวัดเชตวันปู้นนะกาเนี่ย สุภมาณพโขดว่ะ ญาติโยม โอ้ ป้อของเฮาไปเกิดเป๋นพรหมปู้น อี้ ศรัทธาญาติโยม บ่ใจ้อันมาเกิดเป๋นหมา หมาตั๋วนี้บ่ใจ้ป้อของเฮาแน่นอนนะ พระพุทธเจ้าสมณโคดมนี่พูดพล่อยๆ <laughs> ญาติโยมตังหลาย อู้ได้อย่างใดว่าอันหมาตั๋วนี้เป๋นป้อของเฮา เฮาจะเข้าไปหาพระพุทธเจ้าก่อน แน่ แล้วก็จะไปอู้กั๋นหื้อแห้งๆ หาว่าหมาตั๋วนี้เป๋นป้อเฮาได้จาใด เตียวเข้าไปในวัด เข้าไปก็เข้าไปหาพุทธเจ้าตี้วัดพระเชตวัน ทูลถามแหละ พระองค์ทูลถาม สุภมาณพนี่ก็ทูลถามพุทธเจ้าว่า พระองค์ได้อู้กับหมาตั๋วนั้นอย่างนั้นจริงๆ ก่อแต๊ก่อ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสตอบว่า ถูกต้อง เฮาอู้อย่างอั้นแต๊ นะ เขาก็ยังบ่เจื้อว่าหมาตั๋วนั้นเป๋นอดีตป้อของเขา นะ ศรัทธาญาติโยม พระองค์ก็ตรัสถามว่า มีทรัพย์ตี้ท่านอยากได้ แต่ยังบ่ฮู้ว่าป้อซ่อนไว้ตี้ไหนพ่องกา นี่ ญาติโยมตังหลาย สุภมาณพก็ตอบว่ามีอยู่ คือพวงมาลัยทองคำมีก้าประมาณ 100,000 แล้วก็มีเขียงเท้าทองคำแหม 100,000 ตุ่มทองคำแหม 100,000 แล้วก็อย่างอื่นแถมนะ กหาปณะอย่างอื่นแถม ข้าพระองค์ก็ย่อมปะว่าป้อเอาไปซ่อนไว้ตี้ไหน พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแนะนำว่า ก็สุนัขตั๋วนั้นน่ะ หมาตั๋วนั้นน่ะ ฮู้ตี้ซ่อน หื้อสุภมาณพเอาหมาตั๋วนั้นไปกิ๋นข้าวปายาสเนาะ แล้วก็อุ้มมานอนบนตี้นอนนะ เมื่อหมาตั๋วนั้นหลับได้สักบึดนี่ ก็ก้อยๆ ถามเนาะ ถามตี้ซ่อนของขุมทรัพย์ หมาตั๋วนั้นจะบอกทุกอย่างหมดเลย แล้วก็หื้อท่านเนี่ย หื้อหมาตั๋วนั้นนำไปเน่อ แล้วก็จะไปปบขุมทรัพย์ในลอ กั๋นนี้บ่ต้องเถียงหยังกั๋นแล้วเนาะ นะ โอ้ ถ้าเป๋นอย่างอั้นแต๊ เฮาก็จะยอมเจื้อว่าอี้ บ่ต้องมาสงสัยอะนะ ว่าหมาตั๋วนั้นเป๋นบิดาของท่านนะ สุภมาณพฟังอย่างอั้น โอ้ แต๊ก่านี่ เฮาจะได้ทรัพย์แต๊ลอนี่ ก็ดีใจ๋ กึ๊ดว่า โอ้ ถ้าเป๋นเรื่องจริงเนี่ย เฮาจะได้ทรัพย์ทุกอย่างแล้วนี่ แต่ถ้าบ่เป๋นความจริงเนี่ย เฮาจะประกาศหื้อคนทั่วบ้านทั่วเมืองว่า สมณะโคดมนี่เป๋นผู้ตี้พูดโกหก หลอกลวง เขาก็เลยฟั่งไปบ้าน ทำต๋ามตี้พุทธเจ้าแนะนำ ก็เอาข้าวเอาหยังหื้อหมากิ๋น หมาก็ม้อยหลับเกิ่งหลับเกิ่ง อย่างเฮาเนาะ เกิ่งหลับเกิ่งตื่นม้อยหลับ สักบึดนึ่ง สุภมาณพก็ถามว่า ป้อ ป้อ อันป้อซ่อน ไอ้ป้อเอาพวงมาลัยทองคำซ่อนไว้ตี้ไหน อี้ลอ หมาตั๋วนั้นฟังแล้วก็ฮู้ว่า สุภมาณพฮู้แล้วลูนี่ว่าเฮาเป๋นป้อ ก็เลยลุกขึ้นเห่า เห่า เห่านำตางไปวะ ญาติโยมตังหลาย โง่ง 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 มานี่ มานี่อะเนาะ แกว่งหางเหียวะ เตียวไป เตียวไป ไปคุ้ย คุ้ย คุ้ยหั้นนี่ คุ้ย คุ้ย คุ้ยขี้ดินหั้นนี่ ศรัทธาญาติโยม โอ้ สุภมาณพ โอ้ ตัดนี้แล้วนี่ ใจ๊คนขุดอะ ขุดปกปัก ปกปัก ขุดไปขุดมาปะขุมทรัพย์แต๊ ญาติโยมตังหลาย โอ้ สุภมาณพปบขุมทรัพย์ โอ้ พระพุทธเจ้าบ่ใจ้จุ บ่ใจ้โกหกหยังลูนี่ พระพุทธเจ้าอู้ความจริงลูนี่เนาะ ก็เลยเลื่อมใสพุทธเจ้า นะ แล้วเขาก็เอานำทรัพย์นั้นปิ๊กไปบ้าน แล้วก็มากึ๊ดว่า เออ พระพุทธเจ้านี่เปิ้นฮู้แต๊ลู เป๋นสัพพัญญู ต๋ายแล้วเกิดเป๋นอะหยัง โอ้ ลึกซึ้งอี้ลอ เนี่ย ฮู้ในสิ่งตี้คนอื่นบ่ฮู้หรอก สุภมาณพก็เลยเกิดความเลื่อมใส กึ๊ดใค่หา ใค่ไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้าธรรมะ นะ ก็เลยรวบรวมปัญหาตี้เขาอยากจะฮู้คำตอบมา ปัญหามีตึง 14 ข้อก่อน ญาติโยม ก็มีเฉพาะเรื่องของสุภมาณพต่างหาก ก็ก้อยเอามาเล่าหื้อญาติโยมเขาฟัง ก็เอาเป๋นว่าตัดต๋อนมาเฉพาะสำคัญสำคัญตี้เกี่ยวกับโตทยพราหมณ์นี่ก็ปอ แต่เรื่องราวของสุภมาณพนั้นก็มีเฉพาะเรื่องสุภมาณพ ปัญหา 14 ข้อนั้นนะ เมื่อเขาได้สนทนากับพุทธเจ้าแล้ว เขาก็ถามปัญหา ยกตั๋วอย่างเนาะ ญาติโยม อะหยังเป๋นเหตุหื้อมนุษย์นี่เลวประณีตต่างกั๋น อายุสั้นอายุยืนเนี่ยกะ เยียะหยังคนมีโรคน้อย เยียะหยังคนมีโรคนัก อะหยังหมู่นี้กะ พุทธเจ้าเปิ้นก็แก้ปัญหาเป๋นอย่างเป๋นอย่าง นะ คนตี้มีอายุสั้นก็เบียดเบียนสัตว์เนี่ย คนตี้มีอายุยืนเพราะเมตต๋า เยียะหยังคนเฮาเกิดมาบ่เต้ากั๋น คนนึ่งรวย คนนึ่งจ๋น ตี้เปิ้นรวยก็เพราะว่าเปิ้นตานทำบุญ ตี้เปิ้นจ๋นก็เพราะว่าเปิ้นตระหนี่เนี่ย เนี่ย อย่างเกิดมาหล่อมาสวยก็เพราะว่าเปิ้นมีศีล เนี่ย เกิดมาบ่งามบ่ดีก็เพราะบ่มีศีลเนี่ย พุทธเจ้าเปิ้นแก้หมด ตึง 14 ข้อ นี่ ศรัทธาญาติโยม ก็เอามาอู้หื้อฟัง แต่ว่าสุภมาณพฟังจบหมด โอ้ สรรเสริญพระธรรมเตสนา ประกาศต๋นเป๋นอุบาสกเข้าเถิงรัตนตรัยตลอดชีวิตเลยนะ อันนี้ยังปรากฏในสูตรนะ ในพระสูตรตี้ละจื้อว่า จุลกัมมวิภังคสูตร ลุงหนานเกยเอามาเล่าเนาะ เดิกๆ นะ ก็ฟังโดยขยายความเนาะ แต่อาตมามาอู้โดยย่อในเวลาตี้มีอยู่นี้ เอ้า ปอสมควรแก่เวลา ประชาสัมพันธ์เรื่องข่าวสารงานบุญเหียน้อย ถ้าว่าตันเปิดสายก็จะเปิด ถ้าบ่ตันเปิดสายก็ได้เปิดแล้วเนาะ ญาติโยมตังหลายเนาะ อ้าว งานปอยหลวง ม่อนพระศรีสองเมืองก็เรียบร้อย ปริปุณณัง เรียบร้อย ลุล่วงไปโดยดีเนาะ ญาติโยม ตะวานี้ก็อาตมาภาพก็ได้ไปประชุมตี้วัดป่างิ้ว ร่วมประชุมกับคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้า ได้ไปแจ้งไปบอกเปิ้นต่างๆ งานตี้ผ่านมา สร้างอะหยังแป๋งอะหยังไปแล้ว แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ก็ได้ประชุมสองครั้ง ครั้งแรกก็ประชุมคณะทำงาน รวบรวมเรียบเรียงเอกสาร แล้วก็เข้าประชุมใหญ่ตะวา ประชุมตี้วัดป่างิ้ว คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าไปทุกวัด เจ้าคณะพระสังฆาธิการ เมื่อได้รับก๋านรับทราบจากคณะสงฆ์แล้วก็จะนำมาแจ้งหื้อญาติโยมรับทราบเนาะ เรื่องราวต่างๆ ตลอดจ๋นเถิงสร้างอันนั้นแป๋งอันนี้ ปอยหลวงแล้ว เหลือเต้าใด ไปเต้าใด เพราะญาติโยมเป๋นคนฮอม อาตมาเขาจะถือว่า เจ้นใดตี้บ่ได้ประชุมกั๋นเป๋นยะเป๋นอย่างก็บ่เอาเอกสารมาเผยแผ่เตื้อ เมื่อได้ประชุมกั๋นสองครั้งสามครั้ง ครูบาอาจ๋ารย์ตรวจตรา คณะสงฆ์หันชอบแล้วบ่ เป๋นตี้ถูกใจ๋เปิงใจ๋ลุล่วงโล่งกั๋นแล้วบ่ เถิงจะได้เอาเอกสารมาเผยแผ่ และเอามาแจ้งหื้อญาติโยมเขา เป๋นอย่างนี้เนาะ บางเทื่อ บางครั้งบางทีก็โวย บางครั้งบางทีก็จ๊า แต่งานนี้เฮาก็จ๊าไปหน้อย เพราะว่าจะต้องตั้งแต่เก๊ามานะ ตั้งแต่ศาลาแต่หยังนี่เนาะ เฮาก็รวบรวมเรียบเรียง แล้วก็รวบรัดในเวลานี้จ๋ำกัด งานปอยหลวงตี้ดอยนางแก้วเรียบร้อยไปแล้วก็ได้สร้างอยู่สามรายก๋าน ถาวรวัตถุนะ ศาลาพระศรีสองเมืองนี่ก็สิ้นทุนทรัพย์อยู่ 1,201,415 บาท 50 สตางค์นะ ศาลานี่กว้าง 13.70 เมตร ก็คือกว้างกับยาวปอๆ กั๋นน่ะนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ แล้วก็พระธาตุเจ้าเจดีย์จำลอง ดอยสุเตพ ดอยตุง ดอยตุงนี่มีสององค์ ตั้งอยู่ฐานเดียวกั๋น ตึงฉัตร ตึงปูกระเบื้อง ตึงสัปปะโทน ตึงหยังเรียบร้อยหมด ฐานเปิ้นนี่กว้าง 4.50 เมตร ยาว 12.50 สูง 13.90 ตึงสามองค์พระธาตุเจ้านั้นก็เสี้ยง สิ้นบุญ ใจ้ ขอโต้ษ ก๋องบุญ <laughs> ก๋องบุญทุนทรัพย์ไปอยู่ 3,267,950 บาท รายก๋านตี้สามก็ขั้นไดเนาะ ขั้นไดตวย ห้องน้ำตวย ตึงหมดตึงมวลนั่นน่ะ ปรับภูมิทัศน์เนาะ ขั้นได ห้องน้ำ อะหยังต่างๆ อันนั้นเฮาเอาส่วนอื่นๆ ตึงป้าย แล้วก็ถมตี้จอดรถ เอาต่อมาถม อะหยังต่างๆ หมด อันนี้อยู่ในส่วนของอื่นๆ คือขั้นไดก็ดีเนาะ ห้องน้ำก็ดี เครื่องปั๊มน้ำก้า อะหยังก้านี่นะ อันนั้นอยู่ 368,382 บาท ความจริงเรื่องปัจจัยเงินทองนี่ก็บ่อยากจะเอามาอู้มัน แต่ว่าก็จะอู้เหีย เพราะว่าประชุมแล้วตะวา แล้วก็วันพูกมาเจ๊าก็จะอู้หำกำ ก็จบอู้ 2 วันเนาะ รวมแล้วนี่ตี้เฮาสร้างกั๋นมา 2 ปี๋ เริ่มปี๋ 63 มาปอยหลวง มาปอยหลวงต้นปี๋ 65 เฮาก็ตี๋ไปเป๋น 2 ปี๋ก็ปอละ เพราะว่าเฮาเริ่มป๋ายปี๋ 63 64 นี่สร้างสุดปี๋นะ ก็เดี๋ยวก็ปากั๋นขึ้นไปขนหิน เดี๋ยวก็ปากั๋นฮอมดินกี่ ก็เดี๋ยวก็ฮอมนั่นฮอมนี่นะ สุดปี๋ ก็สามรายก๋านนี่ จ๋นฮอดปอยหลวงก็สิ้นทุนทรัพย์ในก๋านก่อสร้างไป 4,837,747 บาท 50 สตางค์ อี้เนาะ แล้วก็วันประชุมตะวานี่ ก็ได้มอบปัจจัย มอบปัจจัยตี้เหลือจากก๋านจัดงานปอยหลวงทั้งหมดนะ ทั้งหมดตี้ญาติโยมโอนเข้าบัญชีพระศรีสองเมืองก้าอี้นะ ก้าเหรียญก้าหยังรวมหมดเลยอี้นะ เอาเป๋นว่า หักก้าใจ๊จ่ายแล้ว เงินปอยหลวงเหลืออยู่ 523,810 บาท 46 สตางค์ นะ อันนี้เฉพาะเงินเหลือปอยหลวง เงินปู๋จาเหรียญ ตี้เปิ้นปู๋จาเหรียญ ก้าดำเนินงานเหรียญต่างๆ อะหยังอี้นะ ก็เหลือปัจจัยจากปู๋จาเหรียญ 906,603 บาท นี่ แต่ว่านี่ก็ได้มอบหื้อคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าทุกบาททุกสตางค์ หื้อเปิ้นเอาเข้าบัญชีตั้งกรรมการอะหยังอะหยังต่างๆ ก็สุดเจตนาเนาะ ก็รวมแล้วตี้มอบปัจจัยตะวา 1,430,413 บาท 46 สตางค์นะ อันนี้มอบตะวาตี้วัดป่างิ้วเรียบร้อย แล้วก็ปัจจัยเหล่านี้นี่ก็จะเอาไปหล่อฮูปเหมือน ฮูปเหมือนของหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณ แล้วก็จะเอาหล่อฮูปเหมือนของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมต่อไปเนาะ อันนี้ก็แจ้งหื้อทราบ เอาแถมงานนึ่งวันตี้ 8 เมษา เป๋นงานวันปอยหลวง ตี้ม่อนจอมพอเนาะ ญาติโยม วันตี้ 8 นี่เปิ้นจะตาน 9 โมงเป๋นต้นไป ส่วนหัววัดก็ทยอยไปตลอดทั้งวัน หัววัดมี 100 ป๋าย อาตมาจะไปนอนวันตี้ 6 วันตี้ 6 เถิงวันตี้ 8 อันนี้ก็แจ้งญาติโยมตังหลาย ไปปอยหลวงตี้ม่อนจอมพอ หลวงป้อพระครูปฏิภาณธรรมทิน แถมงานนึ่งเนาะ วันตี้ 12 นี่มีสามงานก่อนนะ สามงาน งานแรกก็ 12 เมษานี่ก็งานยกยอดฉัตรตี้วัดสันกู่ทอง ครูบาศรีหมื่นวัดสันกู่ทองเนาะ วันตี้ 12 เมษา ยกยอดฉัตรเจดีย์ เวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป๋นต้นไป รายละเอียดก็ก้อยแจ้งหื้อฟังไปวันละน้อยละน้อยเนาะ แถมงานนึ่งก็ 12 เมษาเหมือนกั๋น งานวันกตัญญูหลวงปู่ครูบาอินทร์ อินโท วัดใหม่หนองหอย ดอยหล่อเนี่ย 12 เมษายนเหมือนกั๋น ในเวลา 14 นาฬิกา วางศิลาฤกษ์ศาลาก๋านเปรียญวัดห้วยทง ตำบลต้าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน ก็โดยภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์นี่ก็ติดอำเภอดอยหล่อนะ คั่นน้ำปิงคั่น ก็ติดตี้บ้านสองแคว บ้านก๋างสองแควนี่นะ ตี้บ้านห้วยโท้งนี่เนาะ ญาติโยม วันตี้ 12 เมษา เวลาบ่าย 2 โมง แล้วก็แถมงานนึ่ง วันตี้ 10 เมษานี่ อันนี้ใผจะไปตี้ม่อนพระศรีสองเมือง อันนี้ครูบาอาจ๋ารย์พระเณรเขาก็เปิ้นจะไปเก็บรายละเอียดเป๋นครั้งสุดท้าย ยังมีตี้บ่ได้เก็บ มีเป๋นเต็นท์ก็ดี เป๋นขยะสิ่งสกปรกต่างๆ มีเป๋นขวดนะ ขวดน้ำเครื่องดื่ม ขวดลิโพ ขวดกระทิงแดง ขวดฉลาม ขวดสปอนเซอร์ ขยะก็แหมบางส่วนเฮาก็จะไปเตไปแป๋ง ไปเผี้ยวสุดท้ายละ แล้วก็ตั้งนี้ไปเฮาก็จะหื้อสถานตี้นั้นฟื้นฟูเข้าสู่สภาพเดิมเนาะ ต่อไปเฮาก็ปี๋ไหนเฮาก็ปะกั๋นเตื้อนึ่ง ญาติโยมเปิ้นก๋ายไปก๋ายมาเปิ้นก็ตึงไปไหว้กั๋นลอ เปิ้นตึงไปไหว้กั๋น ตึงมีคนไปไหว้ มีคนไปตลอดอะนะ ก็บ่ใจ้จะแล้วเตื้อนะ ญาติโยม ยังจะมีก๋านได้หล่อฮูปเหมือนแล้วก็อัญเจิญขึ้นไปไว้ตี้บนม่อนพระศรีสองเมืองอยู่ ฮูปเหมือนเต้าองค์จริง เต้าองค์จริงของท่านเจ้าคุณอาจ๋ารย์ทรัพย์ แล้วก็ท่านเจ้าคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่เนาะ อันนี้ก็แจ้งหื้อทราบ เหลือเวลาแถม 8 นาที อาตมาก็คงจะอยู่บ่จบเนาะ ญาติโยมตังหลาย เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดสัญญาณไปรายก๋านต่อไป ก็ฮับสายญาติโยมประมาณสองสามสาย ญาติโยมฟังอยู่ตี้ไหนตังใดก็ขอเจริญปอน โทรเข้ามาตี้เบอร์ 0998366322 0998366322 อ้าว โทรเข้ามาแจ้งผลก๋านฮับฟัง ก็อยู่ตี้ไหน อนุโมทนาบุญตวยกั๋นเน่อ โทรเข้ามาจะอู้จะจ๋า ก็ขอเจริญปอน อยู่ตึกแค่ 19 นาฬิกา 58 นาทีเต้าอั้น บ่าเดี่ยวนี้ 19 นาฬิกา 52 นาที ใผจะอู้จะจ๋า เจริญปอนเข้ามา อ้าว เจริญพร
ครับผม น้องเบลนะครับ ฟัง 104 ครับผม
อ๋อ ฟังตั้งแต่กี่โมง
104 เปิ้นถ่ายทอด 104 เปิ้นถ่ายทอด
ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ 7 โมง 6 7 นาทีแล้วนะครับสวดมนต์ด้วยกันเรียบร้อยครับ
อ๋อ สวดตวยเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยครับ
โมทนา
นั่งฟังด้วยกันจะจบแล้วครับ
เออ เป๋นหยังเน่อ
ครับ
โมทนา ครับ ขอบคุณ น้องเบลเปิ้นแจ้งหื้อฟังตวย อนุโมทนา เอาเป๋นว่าฮู้โดยทั่วก็ เจียงใหม่ก็ฮู้ ก้าทีว่าแจ้งแก่เจียงฮายเนาะ แจ้งเจียงใหม่มันพวกก็ฮู้กั๋นทั่วแล้วก็ เจริญพร
ครับ ไหว้สาครับ ท่านอาจารย์ เมินแล้วบ่ได้โทรหา
เออ แต่ว่าก็บ่ได้เข้ารายก๋าน
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้เข้า วันนี้ก็กั๋วคนเฒ่าง่อม <laughs> เอ้ ก็เลยมาเข้ารายก๋านให้
มาตุ๊ลุงยองมาแตนแน่เนาะ
โอ้ แต่ว่ามันเดินทางหิวอะ แล้วก็มา ครับ นั่งทำงานวัดแล้วปอดึกอะ
อันก็หิวก็พักผ่อน เออ
แล้วปอ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมาก้า
ดู
เออ แม่เจ๊าก็เลย
เข้ารายก๋านหรือเข้ารายก๋านเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปเนาะ
แม่เจ๊าก็เลยบ่ได้เข้ารายก๋านสักกำแต่เจ๊านะ
เนาะ เอาเนาะ พักผ่อนในห้องเด้อ
โอ้ นั่นกะ
ข้ามันรับไว้ก็จะ
โอ้โห สีเบาเฮ้ย วางนี่นะ
ครับ ครับ
โมทนา
ครับ ไหว้สาครับ
ปะกั๋นวันตี้ 8 8 ตี้ม่อนจอมพอ แล้วก็วันตี้ 10 เน่อ วันตี้ 10 นี่บ่ได้ไปงานนะ คือแต่งตั๋วทำงานนะ ห่อข้าวไปตวย <laughs> เออ พระเณรก็หลายอยู่ประมาณ 20 ป๋าย 30 ปู้นนะ พระเณรนะ เหลียงฮ่ำเน่อ จ้วยกั๋นเก็บรายละเอียด ขวดหยังนักอะ อาตมาไปหันแล้วก็ตึงสกปรกแต๊ หมู่เฮานะขนขึ้นไป <laughs> เฮาต้องเคี่ยว เจริญพร เจริญพร
ไหว้สาเจ้า
โทรจากตี้ไหน
บ้านหนองหนอดเจ้า อ๋อ แม่เฉลียว บ้านหนองหนอดเจ้า
หนองหนอด อนุโมทนา สาธุ เอาคนน้อย คนน้อย แม่ขออภัย อู้เมินบ่ได้ <laughs> จะหมดเวลา เจริญพร โอ้ คนน้อยเนอะ
โอ้ ไหว้สา ไหว้สาเจ้า พระอาจารย์ โทรมาจากเกาะคานะเจ้า
เกาะคาลำปางหนากะ
เจ้า เออ พระอาจารย์ บ่าเดี่ยวสถานีวิทยุวัดบุญญาวาสเปิ้นเปิดตั้งแต่ตี 3 แล้วนะเจ้า
โอ้ น่าบุญเนาะ อนุโมทนาตวย
เจ้า น่าบุญมากเลย
เออ แม่ต้องโทรขอบคุณเปิ้นปุ้นเนอะ
เจ้า
ว่างๆ ก็โทรไป
ฟังพระอาจารย์แต่ละองค์ตั้งแต่ตี 3 แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย
ว่างๆ ก็โทรไป
ทุกตนทุกองค์
แม่
เย็นเป็นสุขนะ
มันต้องอวยพรหื้อเฮา แม่อวยพร ว่างๆ โทรไปหาสถานีเปิ้นปุ้นเนอะ
เจ้า
ขอบคุณเปิ้นอี้ เปิ้นจะได้ฮู้ว่ามีคนฟัง จะได้ฮู้ว่ามีคนติดต๋ามเนาะ
เจ้า
อนุโมทนา เจ้า อย่างเฮาเขานี่มีปัญหา <laughs> เออ เฮาฟังสถานีไหน เฮาหื้อก๋ำลังใจ๋สถานีนั้น โยมเขาฟัง 104 ก็หมั่นไปบริจาค หมั่นไปทำบุญ 104 ฟัง 94.5 ก็หมั่นติดต๋ามรายก๋านเปิ้น ภาคก๋างวันกา ภาคเมื่อแลงกา รายก๋านปกติก็โทรไปเยี่ยมเยียนสถานีเปิ้นพ่อง บ่ใจ้ว่าแน่ก็ฟังก้าธรรมะอย่างเดียว ภาคก๋างวันเฮาก็ฟังเปิ้น เฮาก็โทรหา เออ ยินดีเน่อ ได้ฮับธรรมะไปอีก เจริญพร
ไหว้สาเจ้า
โทรจากตี้ไหน
เออ จากแม่น้อยบ้านต้าโทกเจ้า
ต้าโทกตี้ไหน อำเภอจังหวัดหยัง
เอาบ้านต้าโทก ตำบลดงผาย อำเภอเมืองลำปางเจ้า
เออ บอกครบๆ ก่า คนอื่นบ่ใจ้ฮู้นะ ต้องบอกครบๆ
เจ้า
โมทนา
เดี๋ยวฮู้แล้วเนาะ
ฮู้แล้ว สายต่อไป 0998366322 กำเดียวช่วงต่อจากทุ่มเถิง 2 ทุ่มนี่นะ ตั้งแต่ทุ่มป๋ายๆ แก่ๆ เถิง 2 ทุ่มนี่ สถานีจะดับไปกำเน่อ บ่ต้องตกใจ๋ แล้วจะมีสปอตคั่นเหียหน้อย แล้วก็เปิ้นจะเข้ารายก๋านปกติ ก็เดี๋ยวฟังท่านอาจ๋ารย์วรรณชัยต่อไปเนาะ อาตมาภาพได้ปบปะศรัทธาญาติโยม ก็ใจ๊เวลามาปอสมควร ขอได้นำรายก๋านจากลาศรัทธาตังหลายไปก่อน ปะกั๋นแถมใหม่โอกาสหน้า ก็วันพูกมาเจ๊าเนาะ ก็มาปะศรัทธาแหมกำ ตี 3 นะ มาปะญาติโยม ส่วนตางเวียงป่าเป้าเปิ้นจะได้ยินนะ บางคนได้ยินเปิ้นประกาศว่าตี 3 ยังเฮาบ่ได้ยิน เฉพาะเพ <laughs> เนี่ย เฮาก็ได้ยินต๋ามเวลาของเฮานั่นนะ สวัสดีเน่อ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง